ก็สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง The Peak นะครับมาอยู่กับรายการนั่งกินนอนกินนะครับก็ตอนนี้เราอยู่กัน3คนในครัวนะครับอ่าน ได้เห็นมีคุณเฟิร์สคุณปูแล้วก็ผมนะครับสาซึ่งวันนี้ก็คุณทุกคนอาจจะแปลกหน้าแปลกตาหน่อยว่าพวกมึงเป็นใครวะก็ผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ
Editor
editor ของห้องเอ้ยของช่องไม่ใช่ของห้องก็เดี๋ยวนี้มาทำกะเพรา2โลนะครับก็ประมาณ2โลนะเพราะว่าหมูก็ซื้อประมาณโลนึงรวมข้าวรวมไปแล้วก็ประมาณ2โลได้ก็เดี๋ยวเราจะแพนกล้องมาที่วัตถุดิบกันนะครับและนี่
ก็อันนี้นะครับก็คือหมูนะครับที่เราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าที่หนึ่งนะครับ ก็ประมาณโลนึงมี
โดนซื้อไปแล้วด้วยห้างเนี้ย
แล้วก็มีใบกะเพรานะครับ มีไข่ดาวเรากิน4คนก็4ฟองครับ แล้วก็มีพริก
พริกกระเทียม
กระเทียมแล้วก็มีพริกแห้ง
เป็นพริกกระเทียมที่โขลกเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะเราเตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วมีพริกไทย
กะเพราก็ตามนั้นน้ำตาลซีอิ๊วน้ำปลาหอยนางรม
เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทำก็คือเราทอดไข่ดาวกันโดยเชฟปูนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่ดาวจะอร่อยไหม ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องทำกะเพราแล้วครับ
เมื่อกี้เชฟปูนเกิดเหตุการณ์ไฟเกือบไหม้ค่อนข้างเป็นเตาที่อันตรายนะครับบ้านปูเนี่ยผมบอกไว้ก่อน
ให้ตอกไข่ให้หน่อยดิ
จากการครับซูเชฟ
ใช่ไหมครับ
ใส่ในนี้เลย4ฟองเลย โอ้ยไข่แดงแตก มีข่าวดีข่าวร้ายเอาอะไรก่อน
เอาข่าวร้ายก่อน
ไข่ติดกระทะ
ข่าวดีข่าวดี
ตอนนี้คือมันยังไม่ไหม้
ก็ สภาพไข่ตอนนี้ถือว่าเฟลนิดหน่อยแต่ก็โอเคเดี๋ยวก็น่าจะกิน มีความ กึ่งสุกกึ่งดิบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังมาตุม
ยางมะตูมยางมะตูม
ตัว
ว่า
ยางมะตูมมันไข่ต้มไม่ใช่เหรอ
ยังมา
<laughs> ยางมะตูมมันไข่ต้มไม่ใช่เหรอ ก็ไข่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรารอซูเชฟลงกะเพราดีกว่านะครับก็ตอนนี้ร้อนมากในครัวนะครับ เชฟก็กำลังบรรเลงผัดหมู
เอาน้ำออกหมูให้หมดเลย
ต้องมีการแบบซึบซึบไหมหน่อยเชฟแบบ
น้ำเยอะ
ชิมาแล้วเพื่อนชิมาแล้ว ชิมาแล้ว ชิมาแล้วเชฟไม่เซียนนะครับ อย่าที่ทำตามอย่าทำตามเด็ดขาดถ้าคุณไม่เซียนพอหลักการมันคือการชักเข้าชักออกไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เมื่อกี้มันชนไอ้เหี้ย ไป ใบกะเพรา
และอันนี้นะครับก็คือจานของเราครับ
แดนแดน
มันไม่วางไว้อะ และนี่นะครับก็คือกะเพราจานยักษ์
มึงเอาไข่ดาวโปะก่อนมึงเอาไข่ดาวโปะก่อน
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
และนี่นะครับก็คือกะเพราจานยักษ์นะครับในราคา200 บาท
ไม่ว่าอะไร
แฮชแท็กไม่รวมค่าข้าวเราไม่รวมค่าไข่
ไม่ว่าอะไร
แฮชแท็กไม่รวมค่าข้าวค่าไข่
ขอไม่ขำแบบรอบที่แล้ว
เปิดได้ครั้งเดียวด้วย เปิดได้ครั้งเดียว
เปิดดิ
ยังไม่เต็มแก้วเลย เริ่มได้
เข้มข้น
น้ำปลาพริก
ไม่เห็น
หก อร่อยอร่อย แม่งอร่อยตรงน้ำปลาพริกนี่แหละโคตรอร่อยเลย น้ำ พริก
ลมมันตี
ขออภัยคนดู เดี๋ยวมีตากล้องมากินด้วยอีกคน เข้ามา
เดี๋ยวเจอกันตอนกินเสร็จ ต้องมาก่อนดิ
โอ้เผ็ด โคตรเผ็ด
เผ็ดอร่อย
เผ็ดมาก เผ็ดแบบแสบร้อนแบบอร่อย
กินหมดไหมเหลือหมูนิดๆหน่อยๆ
นิด
หมูนี้กับ ไข่ดาวขออะไรกัน
คือถ้าต้องกินอีกอ่ะต้องมีข้าวอ่ะ
ใช่ข้าวต้องเพิ่มข้าวโดยด่วน
คนนี้แบบพริกกี่เม็ดนะ พร้อมแล้วพริกแห้งอีก
20 กว่า ต้นทุนทั้งหมดจานนี้250 บาท
เออไม่เกินนี้
กินได้เป็น10เลย
ถือว่าโดยรวมแล้วคุ้มอยู่ที่ซื้อมาทำเองราคาประมาณ200นิดๆ
ใช่ใช่คือเราซื้อของจากโลตัสอะประมาณ190รวมโค้กด้วยนะ
รวมโค้ก
เออซึ่งที่เราไม่ได้ซื้ออ่ะก็จะมีเครื่องปรุงแล้วก็มีข้าวมีไข่
ถ้าตีก็ประมาณ250โดยประมาณ
ซึ่งก็ เออไม่เกินนี้ยังไงก็ไม่เกินน่าจะ200ต้นใช่
ไม่เกินนี้ น่าจะกิน5คนพอไหวเลย5คนถือว่าแชร์กันเลยคนละ50 บาทถือว่าคุ้มค่ามาก สำหรับกะเพราจานนี้แล้วก็มีทำน้ำปลาพริกนิดหน่อยก็ถือว่าเข้ากันตัด
สิ่งที่ต้องควรระวังครับการผัด ต้องมีกระทะที่ใหญ่พอไม่งั้นเวลาผัดมันจะแบบหก
มันกระเด็น
เออ
แนะนำเป็นแบบว่ากระทะแบบร้านป้าไฝอ่ะทีเด็ดเลยนะ
ป้าไฝใครวะ
เจ็บไหว
เจ๊ไฝเจ๊ไฝ
เตาอังโล่ฮะเตาอังโล่ไม่แต่ทักกระทะใหญ่ๆก็ได้
ใช่ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้กันเนาะ
ให้กี่คะแนนก่อนเต็ม5
4.8
เอาให้ตัวเลขซะยากเลย
<laughs> ไม่คือถามว่าอร่อยไหมโคตรอร่อยแค่รู้สึกว่าถ้าจะกินให้หมดจานอ่ะมันต้องเผ็ดรสเผ็ดน้อยกว่านี้หน่อยแล้วค่อยไปแบบเผ็ดจากพริกน้ำปลาอะไรเงี้ยมันจะกลมกล่อมกว่า
ให้ 4.5 เพราะตอนแรกไข่ดาวมันไม่สวยอะ มันไข่แดงไข่แดงมันแตกอะ
<laughs> ไข่มันแตกอ่า
มันสวยแล้วมันก็มีอารมณ์กินมากกว่านี้
ใช่
เอาไป4ครับ ให้4เพราะว่าหักนิดนึงตรงที่อาจจะเผ็ดร้อนเกินไปหน่อย
อ่า
ผมต้องตัดพอดีตัดไปถ้าได้เห็นตอนกินกันคือน้ำหูน้ำตาไหลกันหมด ตอนนี้คือแบบเมือกไหลเลยเนี่ย
โอเคเราช่างภาพไปทางไหนครับ
4 3.5เผ็ดหาย
เหมือนเรียงคะแนนกันเลย
ถ้าคนกินเผ็ดก็อาจจะชอบมากนะ
เออแต่เราพวกเราเป็นคนกินเผ็ดแบบกลางๆไม่ได้แบบเผ็ดจัด
แต่ถ้าแบบว่ามีไข่เยอะกว่านี้ถ้าทำกินเองแล้วไข่เยอะกว่านี้
ผมก็
อร่อยนะ
ให้มันหวานขึ้นใช่ป่ะ
เออให้มันตัดเผ็ดอ่ะ
คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
ครับ ไม่มีครับฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ
แล้วก็อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาที่ด้านใต้ได้เลยส่วนวันนี้นะครับทีมงาน The Peak นะครับขออนุญาตลา เอ้ยขออนุญาต อะไรวะ
ลาไปก่อนครับ
ขออนุญาตลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ